10 เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมนไทกะในปี 2019 1. ถุงมือและถุงเท้าบูทของอุลตร้าแมนไทกะได้รับการออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับอุลตร้าแมนในยุคโชวะครับ ซึ่งการออกแบบในสมัยก่อนแต่เดิม ถุงมือและรองเท้าบูทจะไม่ได้เย็บเข้ากับชุดครับ ส่วนรูปร่างเขาจะให้ความสำคัญมากกว่าขนาด และมีข้อเท็จจริงระบุไว้ก่อนหน้านี้ว่าอุลตร้าแมนที่อายุน้อย จะมีอุลตร้าฮอร์นหรือเขาของอุลตร้าแมนที่เล็กกว่าอุลตร้าแมนรุ่นอาวุโสกว่านั่นเองครับ 2. อุลตร้าแมนไทกะเป็นซีรีส์เรื่องแรกในยุคของเรวะครับ 3. ผู้อำนวยการหลักคุณริวชิ อิชิโนะระบุไว้ว่าถ้าอุลตร้าแมนไทกะอายุเทียบกับมนุษย์ ก็จะเท่ากับชายหนุ่มที่กำลังขึ้นชั้นมัธยมปลายนั่นเองครับ 4. อุลตร้าแมนไทกะเป็นสมาชิกคนเดียวในทีมไทสควอตที่จะเพิ่มฉาก CGI เพิ่มขึ้น เพื่อจะได้โชว์ตัวละครอย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ 5. โดยรวมแล้วอุลตร้าแมนไทกะและทีมไทสควอตจะคล้ายกับไพ่ทาโร่เดอะโฟที่แสดงให้เห็นถึงคนที่ไร้เดียงสา มีอะไรให้เรียนรู้มากมาย และเขาเนี่ยก็จะต้องเผชิญความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งมีมากมายอยู่ตลอดเวลาครับ และจะมุ่งเน้นไปที่การเดินทางของตัวเองอีกด้วยนอกจากนี้ไพ่เดอะโฟทาโร่ยังหมายถึงสุนัขตัวเล็ก ซึ่งแสดงถึงความภักดีและการปกป้อง ก็อาจจะพาดพิงไปถึงเพื่อนๆของไทกะก็ได้ครับ 6. เมื่อการ์ดเดอะโฟตั้งตรงจะแสดงถึงจุดเริ่มต้นความไร้เดียงสาและความเป็นธรรมชาติที่มีจิตวิญญาณและอิสระเหมือนกับตัวไทกะเลยครับ แต่ในทางตรงกันข้ามกัน ถ้าไพ่ดึงกลับหัว แสดงถึงความรั้นและความประมาทและความกล้าได้กล้าเสี่ยงนั่นเองครับ ซึ่งทำให้เทเลเกียชอบเรียกไทกะประมาณว่า เป็นคนโง่หรือคนไร้เดียงสานั่นเองครับ 7. อุลตร้าแมนไทกะได้รับการสอนโดยอุลตร้าแมน 80 ครับ 8. การออกแบบพื้นฐานของไทกะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงเหมือนกับทาโร่เลยครับ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบเกราะที่เป็นสีทองแทนสีฟ้าในปัจจุบัน แต่ความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย และการออกแบบเกราะสีทองเนี่ยก็จะไปใส่ในตัวของเลกะในเวลาต่อมาครับ 9. เอฟเฟกต์พลังแสง Supreme Blaster จะทำได้ยากมากครับ เพราะจะมีขนาดใหญ่ขึ้น และเฉดสีที่หลากหลายในตัวลำแสงครับ 10. ลำแสงออรัมสโตเรียมของอุลตร้าแมนไทกะร่างโฟตอนเอิร์ธแรกเริ่มต้องยิงดาบแสงสีทองพร้อมกับลำแสง และไททัสเบอร์นิ่งแฮมเมอร์ยืนยันว่าจะใช้อาวุธที่คล้ายกับไฮเปอร์แฮมเมอร์ของ RX 782 กันดั้มแต่ความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย อีกแล้วฝากบอกคิดถึงคุณมอสด้วย ครับ